ทอนซิลอักเสบมีเทคนิครับมือเพื่อบรรเทาอาการ ซึ่งเป็นโรคที่คนเป็นกันเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะเด็กอายุต่ำกว่า สิบ ขวบค่ะ ลักษณะของทอนซิลก็เหมือนภาพที่เห็นนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะรายละเอียดกันนะคะ ต่อมทอนซิลเป็นอาการที่พบได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่นะคะ ลักษณะของการอักเสบที่เกิดขึ้นโดยพบบ่อยในเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบ ปีนะคะ แล้วก็ถ้าไม่รักษาก็อาจจะมีอาการรุนแรงได้นะคะ ต่อมทอนซิลเป็นต่อมน้ำเหลืองสองคู่นะคะ อยู่ข้างซ้ายและขวาของลำคอมีหน้าที่ดักจับเชื้อโรคนะคะ และที่สำคัญก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เพราะเป็นตัวด่านตัวแรกนะคะ ที่จับเชื้อโรคให้เรา ในกรณีที่เกิดการอักเสบจะเกิดการอักเสบได้จากไวรัสและแบคทีเรียนะคะ โดยจะมีอาการก็คือทอนซิลจะบวมแดงกดแล้วเจ็บกลืนอาหารลำบาก เจ็บคอเวลากลืน ปวดศีรษะ มีไข้หนาวสั่น เสียงแหบ เสียงเปลี่ยนนะคะ ถ้าเป็นนานเข้าก็จะมีกลิ่นปาก คลำได้ต่อมน้ำเหลืองที่คอบวมโต ปวดร้าวที่หู ถ้าเป็นเยอะมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีอาการอาเจียนง่ายหลังรับประทานอาหารนะคะ ควรดูแลตัวเองอย่างไร ก็คือรับประทานอาหาร ที่เป็นอาหารอ่อนย่อยง่ายนะคะ และอย่าใกล้ชิดผู้ป่วยที่เป็นนะคะ ระวังการไอจามรดกันนะคะอย่าใช้ของร่วมกันแล้วก็ระวังนะคะ สวมแมสด้วยนะคะ สิ่งที่สำคัญการรักษาทอนซิลนะคะ ก็ถ้าเจ็บคอเล็กน้อยไม่มีไข้ไม่จำเป็นต้องใช้ยารับประทานอาหารให้เป็นยาก็ช่วยได้ก็คือการทานน้ำอุ่นไม่ทานของเย็นของมันนะคะ ส่วนการรักษาการทอนซิลอักเสบเฉียบพลันนะคะ แพทย์อาจจะให้ยาบรรเทาอาการเจ็บคอยาลดน้ำมูกลดไข้ให้ยาต้านจุลชีพหรือยาแก้อักเสบเพื่อต้านเชื้อนะคะ ที่เป็นต้นเหตุอาจจะเป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะแล้วก็ควรรับประทานยาอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ เพื่อป้องกันการดื้อยา นี่คืออาการเบื้องต้นนะคะที่เจอได้นะคะ แต่ถ้าการรับประทานยาปฏิชีวนะนะคะ ในกรณีที่มีการติดเชื้อแบคทีเรียแล้วนะคะ สามถึงเจ็ด วัน ถ้าเป็นเรื้อรังหรือเป็นบ่อยก็อาจจะมีการพิจารณานะคะ ให้ผ่าตัดนะคะ เพราะว่ารักษาด้วยยาปฏิชีวนะแล้วไม่ได้ผลเกิดภาวะแทรกซ้อนนะคะ มีภาวะต่อมทอนซิลอักเสบเรื้อรังนะคะแล้วก็ถ้ามีอาการต่อมทอนซิลเรื้อรัง หายแล้วนะคะ ก็จะไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ถ้าไม่หายนะคะ เดี๋ยวก็มีการอักเสบอยู่เรื่อยเนี่ย เป็นมากกว่า เจ็ด ครั้งใน หนึ่ง ปีเนี่ย แพทย์อาจพิจารณาให้ทำการผ่าตัดต่อมทอนซิลออกนะคะ ซึ่งนะคะ โดยพิจารณาผ่าตัดเนี่ย เพราะว่าเป็นภาวะต่อมทอนซิลอักเสบเรื้อรังที่รักษาด้วยยาไม่ได้นะคะ หรือไม่ได้ผลเลยแล้วก็รบกวนการใช้ชีวิตที่แย่ลงทำให้เด็กขาดเรียนบ่อยนะคะ ต่อมทอนซิลโตมากแล้วอุดกั้นทางเดินหายใจ มีอาการนอนกรน แล้วก็มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ผู้ป่วยที่มีต่อมทอนซิลโตนะคะ อาจจะพัฒนาเป็นมะเร็งของต่อมทอนซิลได้ หรือเป็นมะเร็งที่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณคอได้ แพทย์สงสัยแพทย์ก็จะรีบตัด ต่อมทอนซิลออกมาเพื่อตรวจทางพยาธิวิทยานะคะ ส่วนการปฏิบัติตัวนะคะ ก็คือรับประทานอาหารอ่อนๆรสไม่จัด แล้วก็อาหารที่ผัดทอดเนี่ยก็ควรงด เพราะว่าเป็นอาหารที่ระคายคอดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบสอง แก้ว เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นไม่รับประทานอาหารที่มีรสเย็นนะคะ ไอติมน้ำแข็ง เครื่องดื่มที่มีฤทธิ์เย็นหรือหวานจัดนะคะ หลีกเลี่ยงการตะโกนหรือใช้เสียงตะเบงนะคะ งดการสูบบุหรี่ดื่มเหล้านะคะ เพราะว่าระคายคอมากขึ้น ควรก็กลั้วคอด้วยน้ำเกลือนะคะ เพื่อบรรเทาอาการระคายคอรักษาแผลในช่องปากได้ด้วย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ถ้าภูมิต้านทานดีก็อาการต่างๆจะทุเลาเร็วมากขึ้น แล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสอากาศที่เย็นนะคะ นอนเปิดแอร์อย่างนี้ก็ควรงดนะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งโดนแอร์มากขึ้นคอจะยิ่งแห้งนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นควันต่างๆนะคะ แล้วก็กำจัดสาเหตุ ที่ทำให้เกิดอาการเจ็บคอให้หมดนะคะ แล้วก็ควรงดใช้เสียงนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะคะ ติดตามคลิปเต็มๆนะคะของเอ่อเรื่องทอนซิลอักเสบได้ที่คลิปวิดีโอ YouTube Hug and Health นะคะ ที่หนึ่งร้อยสามนะคะ คุณก็จะได้รับเนื้อหาสาระที่ครบถ้วนมากขึ้นสำหรับวันนี้สวัสดี